มันก็ต้องรอดูอะครับทุกคน ทากะ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอดูอะครับ คือใครกระตือรือร้นที่อยากจะเข้าแก๊งผมก็เอาเข้าได้แค่ขอแค่แม่งมาบอกแค่นั้นเอง
ก็ผมบอกผมอยู่ EDV ไงเขาถาม EDV ร้องเพลงเหรอผมก็บอกใช่ครับผมร้องผมก็บอก
MKK มาทำอะไร
สรุปเขาอยู่ EDV นะครับที่ร้องเพลงเมื่อกี้สภา
ใช่ครับป้าเขาอยู่ EDV ครับป้ามีอะไรไหมป้า
เอ้ยพูดจาให้เกียรติกันหน่อยครับ
ไม่ผมแค่ร้องเพลงมันเป็นอะไรเนี่ยมัน
พี่โคมีหลานด้วยเหรอพี่
ร้องเพลงได้ไม่ได้อยากเป็น
ไม่เป็นไรสภา
ไม่ทีละคนพูดนะ ไม่เสียงมันนัวแบบนี้ก็ไม่ต้องคุยแล้วนะ
ฮัลโหลครับอันนี้เวอร์อยากได้อะไรครับเวอร์ลองพูดมาเลยก็ได้ครับ
นัวกันไปเลย
มันคุยแบบนี้มันก็เสียเวลาเลยครับ
เดือดว่ะพี่เดือดว่ะ
จะล่อกันแล้ว
ก็เขาบอกเขาไม่ได้พูดนะครับ
เอาเป็นว่าฝั่งเวอร์เล่าจบแล้วครับสภาที่เหลือก็ตัดสินเอาเลยครับ
หรืออยู่บูไทย บูนกแก้วก็ได้นะ
อันนี้ถามอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับเวอร์ต้องการอะไรครับที่มาคุย คือต้องการแบบที่น้องผมบอกครับหรืออะไร
ก็รอสภาตัดสินแล้วกัน
นี่ยังไม่เลิกพูดถึงไดมอนด์เฮดอีกเหรอครับเนี่ย
วิปเปอร์ครับคุยกับเพื่อนผม
ครับ
ปิดหูดิถามที่สภาได้ยินไหม ถามสภาดิสภาได้ยินไหม
แถวบ้านกูเลือกแถวบ้านกูน่าจะเรียกเสียงแบบ
นี่อ่ะ วิปเปอร์ได้นี่
จะคุยส่วนตัวกันคุยก็เดินออกไปข้างนอกแล้วก็คุยครับถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่อง
ไปเพื่อนไป
เนี่ย
เห็น EDV เขาบอกว่าอะไรนะ
เหมือนตัวตลกเลย
เรื่องไดมอนด์เฮดอ่ะมาคุยหน่อยไหมที่สภา เห็นเขาเรียกหาน่ะ ใช่ใช่
มึง เอ๊ะมันไหวไหมเนี่ย มันตัวตลกจัดเลย
ตลกเนาะคุยตั้งไกล
ไม่
ให้เขาได้ยิน
ปล่อยเขาไปปล่อย
ป้าจะจงใจอยากให้ได้ยินหรือเปล่าครับ
ไม่คิดอะไรเลย ตัวเดียวเสียงดังตัวเดียว
ดีครับดีครับพี่รู้ตัวดีครับ
มันเป็นเฮียอะไรกันวะ
เออพี่ครับพี่ เออพี่ MKK ครับ
โดนแน่เลย
ครับผม
อันนี้เรื่องอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
สภาเคลียร์เลยครับว่าเคสนี้อะไรยังไงครับตัดไปเลยครับแค่นั้นแหละครับ
แม่งถามจริงไอ้ย่าเอาดีคุยกับ
เฮ้ยแพมอะไรอ่ะน้องฮัลโหล
เย็ดเย็ดเย็ด
อะไร งงงิงเนี่ย
เย็ด
ไม่ใช่หรอ
เอาสรุปอยู่หรือไม่อยู่ครับเนี่ย
เอออยู่ไม่อยู่อ่ะพูดแพมอยู่นั่นแหละไอ้เสื้อขาวอ่ะ
เอ้า
อ้าว
วิ่งหนีไปเลยครับเนี่ย
สรุปเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวครับเนี่ย
ว่าไอ้เคสเนี่ยครับมันกี่ใบอะไรยังไงครับก็ว่ามาเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เงียบเงียบครับไหนลองเงียบสัก5 นาทีครับตั้งสมาธิครับ
1 2 3
1 2 3
พี่ก๊อฟไปไหนวะวันนี้ ฮะคนดูพี่ก๊อฟไปไหนอะ
เดี๋ยวเสียงเอาสภาเดี๋ยว ขึ้นมายิงเลยนะ ไม่ต้องชุบด้วย
เย็ดยิงเลยนะไม่ต้องชุบด้วยเย็ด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 เถื่อน เถื่อนไป เย็ดลูกน้องพี่ก๊อฟเอาเรื่องจัด
My God
ไม่ไหว
เย็ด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 
กลัว
ผีหลอก
น่ากลัวมาก
ยิงเลยปิ้วปิ้ว
พวกมึงมองว่าน่ากลัว
เขายิงมึงนะ
แต่กูมองว่าน่ารัก พวกมึงมองว่าน่ากลัว แต่กูมองว่าน่ารัก
อุ้ย
พี่หลังเข้านะพูดดีๆได้
เกิดใครยิงหัวมึงนะดูดิดูเลย เห็นแล้วตัวสั่น
ไม่ได้ยินหรอก
เตอร์นี้เกิน
ไม่ได้ยินหรอกไม่ได้ยินหรอก
อีนี่แล้ว
ว่าแต่สภาชื่ออะไรวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้เลยรู้จักแต่กีวี่คนเดียวเลย
ตัวเซฟรอก่อนนะ
คู่นี้แม่งเห็นทุกรอบเลยเนี่ย ดูครับ พี่ตั้มไปอยู่สงครามมาเล่นฟอกไงเนี่ย
ไอ้พ่อหนุ่มวินเทอร์เฟลนี่
สภาได้ยินไหม
มาจากเมืองไหนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย พ่อหนุ่มวินเทอร์เฟลนี่เลือกฝั่งไหนเนี่ย
คนละคนเพื่อนอย่าเลยด้าพังดูนะคนพูดอยู่นู่น
เอาเหรอ
ควาย เรด้าพังกันนี่
พี่เลียด
ใช่พี่ใช่ใช่
เข้าแก๊งหน่อยดิ
ไปดีพอ
เราไปเข้าเลย
เรียกค่อยเรียกค่อยไปเรียก
แชทไม่ขึ้นสรุปเล่นรีไหมอ๋อตอนนี้ยังเขายังไม่เล่นกัน
ฮัลโหลครับเวอร์ดีไหมครับ
ครับได้ยินครับ
อันนี้คือจะเล่นเลยใช่ไหมครับอยากเล่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ให้สภา
บอกว่าอะไรเมื่อกี้ให้เงียบก่อน
ไม่มานานแล้วครับพี่พวกผมจะได้ไปทำอย่างอื่นด้วยครับพี่
อื้อ
ไม่คืออันนี้คือคุยกันนะครับ
จะได้คุยกันครับว่า
ใช่ครับมันนานครับพี่ผมจะได้ไปเตรียมของด้วยครับ
แล้วเราแทงกันมาสภาทำไมถ้าเราจะตกลง
ฟังสภาดีกว่าครับอย่างนี้ฟังสภาเดี๋ยวรอสภาเดี๋ยว
เข้า
อะไรวะแทงมาสภาเอ้าไอ้เหี้ย
เราต้องรอ5 นาทีใช่ไหมครับ
อันนี้พวกผมก็รอสภาอยู่ครับแต่หมายถึงว่าเขาแค่ต้องการคุยกันเบื้องต้นก่อนนะครับเพื่อให้สภาตัดสินใจว่ามันมากเกินไปหรือน้อยเกินไปหรือมันไม่สมควร
รอก่อนก็ได้พี่กีตาร์พี่รอเขามาเสนอให้เดี๋ยวรอสภาเสนอ
พี่ว่ารอพี่ก๊อฟมา
ก็หลงน้องมานี่ดิ
ถูกไหม
ไปกลับบ้านดีกว่า
ไม่งงครับไม่งงอันนี้เข้าใจครับเข้าใจ
นั่นแหละ
ผมแค่คิดว่าเขาต้องการแบบนั้นเฉยๆครับ
ให้เราคุยกันใช่ไหมเราตกลงกันแล้วก๊อฟจะมาทำไมอะทางนั้นอะ
ก็จะยืนยันค่อยเรียกกู
ไปต่อ
ก็รอพี่เขามากำลังเข้า
ถ้าไม่ฟังเดี๋ยว
ไอ้หนุ่มมึงบ้านไหน
พี่ก็ไอ้นี่บอกเรื่องราวไปแล้ว
ได้
อืม
ถ้าใครไม่ฟังก็บอกด้วยนะเดี๋ยว
พี่ก๊อฟไปไหนวะ เอ้ย ไลน์แมนมันขี่รถช้าจังวะไอ้เหี้ยไม่ทันใจกูเลยว่ะคนดูมึงไปเป็นไลน์แมนแล้วมาส่งน้ำสมุนไพรบ้านกูทีดิวะ เอาเอ็กพีเซฟเล่นเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟเป็นอะไรครับอยู่โซนวาครับ ไม่ใช่ไม่เป็นแต่เราบอสใหญ่มาก
อ๋อ
เนี่ยผมมาฟัง
เข้าอ่ะพี่ใครเข้าแก๊ง
รู้ไหมเนี่ยพี่ว่ามีเรื่องอะไร
เอยไปเข้าแก๊งพี่ยืนยัน
สล็อตพิเศษใช่ไหม
ไม่ฉันรถธรรมดาธรรมดาว่า
พี่มีลูกใน IC ด้วยเหรอผมเห็นมันเรียกซอว่ามาฮะใครวะฮะว่า
เช็คบัตรประชาชนหน่อยส่งมาดิ
บัตรประชาชน
รอเขาตัดสินจบ
อันนี้หาเรื่องปรับนะพี่โดนอ่ะ
นี่ไง CHOPPER มังกี้คิง แต่เวลาติดคุกมันชื่ออนาคิน ชื่อเก่า ของให้หน่อยดิ
แต่ว่าชื่อไม่ตรงเพราะว่าชื่อบัตรประชาชนเป็นอนาคิต
เนี่ยชื่อบัตรแก๊งเนี่ยเปิดอยู่เนี่ยเห็นปะ
ใช่ครับใช่
จ่ายมา 3M ดิเดี๋ยวให้บัตรเปลี่ยนชื่อ
ไปก่อน
เปลี่ยนเวลาจุดติดไม่ได้ชื่อตรงกันเนี่ยไม่งั้นโดนแจ้งไป
ไอ้รูเมอร์มึงไม่ต้องพูดถึงคนอื่นที่ไม่ได้ใส่ชุดของเขาน้อง
ทำไมต้องจ่าย 3M อ่ะตอนนั้นก็ ไปขอเปลี่ยนก็
3M 3M ก็เปลี่ยนเป็นเขาให้บัตรเปลี่ยนชื่อไง
ไม่ต้อง
ตอนนี้ต้องซื้อ 3M จ้ะ
ไม่ไปบอกตั้งนานแล้วเขานายกเขาเปลี่ยนผิดพลาดตอนแรกบัตรประชาชนอันเนี้ยมันก็เป็นอนาคินเหมือนกันเนี่ยเห็นปะ จ่ายไปนานแล้ว
น้ำลายตัวเองอะไรน้อง
จ่ายกับใคร
สภายุคเก่ายุคก่อนๆอ่ะจำไม่ได้เนี่ยตอนแรกอ่ะชื่อบัตรประชาชนมันเป็น นาคิน MKK ใช่ไหมตอนนี้มันเป็น Chopper มังกี้แต่ว่าอีกอันนึงอ่ะมันไม่เปลี่ยนให้ก็งงๆอยู่ว่าทำไมมันถึงไม่เปลี่ยน มันน่าจะผิดพลาดที่สภาคนเก่าแล้วแหละถ้าอย่างนั้นอ่ะจ่ายไปแล้ว เพราะมันไม่ตรงกันเนี่ย
พี่ก๊อฟบอกแล้วถ้ามี story ต้องรอพี่ก๊อฟอะ
ได้ครับ
ไม่แต่กูจ่ายไปแล้วจริงๆสาระเลย
ให้เขาตัดสิน
ใช่ถ้าเหมือนพี่ตัดสินไปเดี๋ยวก็
บัตรประชาชนมันคือชื่อ stream
ต้องทำยังไง
ก็เพราะว่าบัตรประชาชนยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นชื่อ Chopper ไง
ตอนนี้ต้องทำยังไงบ้าง
ตอนนี้ต้องให้ 3M แล้วหนูก็จะให้บัตรเปลี่ยนชื่อ
ให้ 3M
ไม่งั้นตอนนี้ก็ต้องโดนปรับ600,000เพราะว่าชื่อไม่ตรงกับ stream
โอเค 3M ก็ได้เลข
1568
หาเรื่องกวนตีนกูไงใช่ไหม568อันนี้คือหาเรื่องไถ่ตังกูนะเว้ย เอาจริงคนดูกูดูรู้เรื่องเลยอ่ะไอ้เหี้ย กูมายืน เอาเมื่อกี้โอนไป568อ่ะ
ต้นเรื่องรถหน่อยดิต้นเรื่องรถเลนกลางอ่ะเอ้ยไอ
ฟิลอะไรเนี่ยฟิลคาเลตอะไรเนี่ย
ไอที่ไม่มียาให้เขาว่าอยู่ไหน เธอก็ได้
ครับ ก็ คือผมโทรไปหาเขาครับพี่แล้วเขาผมถามว่าทำอะไรอยู่เขาบอกตกเต่าผมก็บอกว่า แบบคุยเล่นว่าอันนี้มดงานเหรอครับเนี่ยตกเต่า เขาบอกว่าอ๋อพอดีตังเหลือครับไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ผมก็เลยถามว่าอันนี้ตีปืนบอกห้าติดยัง
กด shouting หน่อยดิ
ได้ยินไหมครับพี่ได้ยินไหม
เอาเล่าใหม่เลยอันนี้ก่อนดังกว่าเอาใหม่
เอาตั้งแต่เริ่มเลยไหมครับพี่
แต่เริ่มเลยเมื่อกี้มันเบาอ่ะกด shouting เลยว่ามา
โอเคครับก็เรื่องนี้ว่าผมโทรไปหาเขาครับ คนชื่อรีแลกที่อยู่ EDV ครับพี่ ผมก็ถามว่าทำอะไรอยู่ครับเขาก็บอกว่า ตกเต่าครับผมก็เลยบอกว่าอันนี้มดงานเหรอครับเนี่ย เขาก็บอกว่า แล้วเขาก็บอกว่าอันนี้ครับพี่อ๋อตังพอดีตังเหลือครับไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรผมก็เลยถามว่าอันนี้ตีบวก5ติดยังครับเนี่ยปืนบวก5เขาบอกว่าไม่ตีไม่ติดแต่เอ้ยไม่มีแต่ก็ชนะคุณได้ครับ
เดี๋ยวนะ
แล้วหลังจาก
แป๊บพี่ถามหน่อยที่โทรไปนี่คือเพื่อนกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
รู้จักกัน
ต่อรู้จักกันต่อเลย
แล้วหลังจากนั้นก็มีปากเสียงกันครับเขาก็เลย แบบว่าถามแบบ แซะอะไรเงี้ยครับพี่ก็ด่ากันไปด่ากันมาแล้วก็แซะ อันนี้ยังไปจ่ายลอง DMH แบบว่าแท้ DMH ยังไปจ่ายจบถอดสูตรนี้เขาอยู่เลยอะไรเงี้ยครับพี่แล้วเขาก็ถามผมว่า100 ใบปะ100 ใบปะผมก็บอก ก็มาดิครับ เอาไหมล่ะ แล้วเขาหลังจากนั้นเขาก็ปัดไปเรื่องไดมอนด์เฮดต่อนะครับว่าบอกลอง DMH กากอะไรเงี้ยครับพี่ ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้นก็
มีปากเสียงกันง่ายๆ ถ้าฝั่ง EDV ตรงไม่ตรงครับ
มันมีตรงบางอย่างครับ แล้วก็บางอย่างที่ไม่ตรง
โหลดน้องชายไปมาเลยเรื่องนั้นนะบอกเขาตรงไป
นั้นเราเล่าของเรามา
คือตอนแรกครับผมเขาโทรมาผมก็รับสายครับเขาถามผมทำอะไรอยู่ผมบอกตกเต่าครับเขาบอกอันนี้ส่งหมดงานจัดเลยนะครับ ผมก็บอกใช่ครับพี่ พอดีเงินมันมีครับ แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร แล้วเขาก็ถามผมว่าแล้วมีปูนบวกให้ยังครับ ผมก็บอกไม่มีครับ แล้วก็แต่ก็ชนะได้ครับ ผมบอกอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนี้ก็มีปากเสียงอะไรครับ
ไม่ตรงตรงไหนวะงั้นอ่ะ
ขอคันนิดนึงนะ
ไม่ตรง 100 ใบครับ ไม่ได้พูด
ไอ้100 ใบนั้นรู้อยู่แก่ใจนะครับท้าผม
เขาให้พูดทีละฝั่งครับพี่พอดี
สองรอบ ไม่อันนี้ผมขอขัดไปแล้ว
พอน้องพอ
เราต่อ
ให้เขาพูดไปเนาะไม่ต้อง
นะพี่แล้วก็มีปากเสียงกันครับ แล้วก็ผมก็ตกต่อแล้วก็เห็นว่าเขาแทงแก๊งผมมาเรเบลมาครับ ผมก็เลยมา
มันจะมีอีกเคสหนึ่งครับของคนในแก๊งที่ตอนนี้ยังไม่ได้เล่าก็คือเหมือนประมาณว่าน้องผมในแก๊งเนี่ยเขาจะเก็บรถมั้ง แล้วเขาวิ่งถางควางรถ ทางเก็บรถอะครับ ก็เลยชน มันก็เลยไปขอโทษ3-4 รอบ เหมือนทาง EDV จะไม่พอใจ บอกว่าขอยาหน่อยนู่นนี่นั่น แต่ก็ไม่มีให้สุดท้ายเหมือนจะขอพัน ขออย่างอื่นที่ไม่ใช่เงิน1,500ครับ
ขอยาบอสแล้วน้องให้เงิน1,500แล้วเขาบอกว่าเก็บไว้ครับ1,500แล้วก็เก็บคืน แล้วก็ ขับมาชนใหม่
เหมือนชีวิตผมมีค่ามากเท่านี้เหรอครับนู่นนี่นั่น แล้วคราวนี้เหมือน น้องมันก็ยืนอยู่อ่ะแล้วเขาก็แกล้งขับรถชน แล้วก็บอกประมาณอะไรสักอย่างเนี่ยเก็บไว้หนึ่งแผลครับ ประมาณเนี้ย ที่เล่าไปตอนแรกครับเล่าให้สภาแคทฟังประมาณเนี้ยครับ
อันนี้ไอเรื่องรถชนนี่คือเรื่องเริ่มต้นนะครับ
เรื่องเริ่มต้นครับ อันนี้คือเรื่องเริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็นเรื่องเมื่อกี้ครับ
อ่ะนั้นพี่ว่านะเล่าไปก็สาวความยาวสาวความยืดอะพี่ว่ามันไม่ได้มีอะไรก็แค่ประดาฝีปากกันแล้วก็มาลงเอยที่อยากเล่นกันเหรอเอาแบบง่ายๆเลยคุยง่ายๆอยากเล่นกันไหม
ได้ครับได้ครับสักหน่อยก็ดีครับ
EDV
ได้ครับได้ได้ครับได้
แค่นี้ง่ายดี
ขอเวลาสักวันสองวันนะผมเพิ่งจบมา
เลยครับคุยเองฮะ
เอากี่ใบครับลองเสนอมาเลยครับ
เอาผมให้สภาตัดสินสำหรับเรื่อง
สภาครับผมมีคำถามนิดนึง
ครับ
ถ้าแก๊งที่เล่น story ชนะนี้จะไม่ได้ protect ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
protect พี่ก็ยังไม่มีให้นะมีให้เหรอวะ
ก็ไม่ได้มีให้ครับแต่ผมขอเวลาบอกว่าเพิ่งจบมา
คืออย่างงี้ถ้าให้พี่ตัดสินเนี่ย
ผมว่า
พี่ว่ามันจะดูนั่นไปตกลงกันเองก่อนถ้ายืดเยื้อหรือเรื่องมากเดี๋ยวพี่จะฟันเอง
ผมว่าถ้าสมมุติแบบ ไม่พร้อมเนี่ยก็แบบว่าน่าจะเตรียมตัวนิดนึงหรือเปล่า
อย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอม
พรุ่งนี้เลยก็ได้นะพรุ่งนี้เลยก็ได้นะ
ได้ครับ
ได้เอากี่ใบเอากี่ใบ
เอากี่ใบพูดเลยครับกี่ใบคุยกันเลย
ใช่ป่ะลองตัดสิน
ผมแป๊บหนึ่งนะ ผมอยากจะพูดอะไรสักหน่อยอ่ะ เดี๋ยวคุยกันไปก่อนเลยครับเดี๋ยวเล่นคุยเล่นกันไปก่อนเลยครับ
เอากี่ใบกี่ใบอ่ะว่าเลยครับ เอางี้เอาฝั่งสีเหลืองกันอยากได้กี่ใบ
บอสว่าไงบ้างบอส
40 10 M ก็ได้ครับ
40 10 M แล้ว EDV กี่ใบครับ
เป็นสัก50 20 M ครับ
เดี๋ยวตกลงอะไรเสร็จผมขอพูดอะไรสักหน่อย
อ่ะแป๊บนึงนะอีกฝั่งหนึ่ง50 20อีกฝั่งหนึ่ง40 40 10มีใครจะชอบข้อเสนอไหนไหม
มา
น่าจะไม่มีพี่ก็ตัดสินเลย
บอยว่าไงตามเขาไหมเดี๋ยวเอาฝั่งเรา
นะ40 20
พี่เราเวลเล่น24ไหม
หมานกันมากปะวะ
ต่างกัน10 ใบ
10 ใบครับพี่
ไม่หมานกันมากหมานกันมากวะ
ถามฝั่งเขาเลยครับฝั่งเขาน่าจะหมาน
กันไหมหรือไง
อ๋อผมแค่อยากเคลียร์ไอ้เรื่อง
อยากแค่เคลียร์แผลหรือ
ที่เกิดขึ้นเฉยๆครับ
อ๋อเคลียร์แผล เอางี้เคลียร์แผลก็สัก40 10 M พี่ก็น่าพอเคลียร์แผลแล้วครับ40 10 M
พี่ก๊อฟแต่ผมโดนแทงนะครับพี่
โรเวล
40 20 M ได้ไหมครับพี่
โรเวล
เรื่องเงินเราคุยเลยก็ถ้าแบบให้มาตกลงเองได้ก็
40 ใบ 15 M ก็ได้ครับเห็นไหมเวอร์
ได้ไหม40 ใบ 15 M ถ้าตกลงกันได้ก็ได้แต่ให้พี่ฟันพี่แค่40 10ครับ
เมื่อกี้ของผมหมดตัวเลยครับพี่ก็เลยขอสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้ไหมเวอร์เอาไง 15 M
ค่อยมาลงคืนตอนใน story ก็ได้มั้งครับ
ผมว่าเรื่องมันไม่ได้ใหญ่มากครับยังไงก็ได้เจอกันบ่อยอยู่แล้วอะครับ
ใช่ครับพี่คืองี้เราบอกก่อนในมุมมองพี่เราโดนอะไรไปไม่รู้แต่พี่ว่าถ้านัดเคลียร์แผลเนี้ยพี่ให้ใบเยอะนะครับให้ไป40 ใบแล้วก็แต่เงินเดิมพันพี่ไม่ให้เยอะเพราะพี่อยากให้เล่นกันมากกว่าที่จะมาเดิมพันกันไม่ให้เล่นเอารวยอะ เล่นเอาเคลียร์แผลจริงๆนะครับพี่เลยให้แค่40 10นี่เหตุผลที่พี่ให้นะ โอเคไหมตามนี้
ได้ครับพี่ EDB โอเคครับ
ต่อมาครับคำถามเล่น24หรือเล่นจังหวัดเวลาครับ
24ไหมพี่ เวอร์ลองเสนอมาก่อนก็ได้ครับ
เอามา
โอ้ถึงแค่ตี 3ก็พอแล้วครับ
แล้วก็ 2 ทุ่มตี 3
เท่าไหร่ครับ
ใช่ครับได้ประมาณนั้น
2 ทุ่มตี 3ทุกวัน
3 ทุ่มเลย3 ทุ่ม
อ่ะคุยกันนี้ได้ไปแล้ว
3 ทุ่มถึงตี 3ก็ได้ครับ
อ่ะ3 ทุ่มถึงตี 3ทุกวันนะครับแล้วก็
ตี 2ตี 2ได้ไหมครับพี่เพราะว่าผมตามเขามาเยอะแล้วครับ
ตี 3พี่
คุยกันดีคุยกันดี
เมื่อกี้เรื่องเงินผมก็ตามครับ
เดี๋ยวกูจะตั้งพิธามกูเองเลยด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูตั้งเองด้วยเดี๋ยวถ้าเถียงกันมาเดี๋ยวกูหาตั้งพิธามกูเอง
ได้เลย
อ่ะมึงคุยกันก่อนรอบนี้มึงคุยก่อนนะ
ตี 3ก็ได้มั้งบอส
ผมว่าเสนอไปตี 3ถึงตี 3ตี 3ทุ่มถึงตี 3ก็ได้ครับเมื่อกี้เห็นเขาเสนอ2 ทุ่มถึงตี 2ไอ้ตี 3
อ่ะเราว่าไง3 ทุ่มตี 3 2แล้วก็3 ทุ่มตี 3ก็ชั่วโมงเดียวเองหรือไง
ผมขอคุยกันแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ ก็น้องผมโอเคครับนี่ดิ
ฮัลโหลใครอ่ะ
พี่ช็อปปะครับ
ครับว่าไงครับ
พอดีผมเมื่อวานผมติดต่อกับคนในแก๊งพี่ว่าจะแบบจะไปขอใช้สีอะครับ
อ๋อเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดกลางก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปคุยด้วย
ได้ครับได้ครับ
ครับ
ครับ
ได้ยินไหมครับเวอร์ซาเช่ได้ยินไหมครับ EDV
ได้ยินครับ
ได้ยิน
ผมว่าจะพูดอะไรสักหน่อยอ่ะ ถ้าเวอร์ซาเช่ตีกับ EDV ผลประโยชน์มันจะออกไปที่ใครดีอะครับ ผมว่า พวกเรามันก็เป็นพรรคเป็นพวกกันนะครับ คุณจะมาตีกันอย่างเงี้ย ให้ใครมันหัวเราะดีอะครับ คนที่ได้ผลประโยชน์ที่สุดคือใครคุณลองคิดดูครับ พวกเราคือกลุ่มพันธมิตรกันไม่ใช่เหรอครับ ทำไมพวกคุณต้องตีกันด้วยครับ ฝากไว้ให้คิด
ชีวิตคนละแบบ
คุยกันมาแล้วครับพี่
ปะ
บอกมาได้เลยครับ
กลับเถอะน้อง หน้าที่ของเราหมดละ
ได้แค่3 ทุ่มถึงตี 2
โอเคพี่
พี่ชอบพี่ชาย
ว่าไง
มานี่หน่อยพี่
พี่กันขำได้ไงอ่ะ
ไอคนมันชื่ออะไรนะไอคนนั้นนะพี่พีท
ใคร
ไม่รู้
ที่มีปัญหาพี่ไอซิงไงพี่
ทำไม
นั่นแหละมันมีปัญหาในแก๊งเหมือนมันมีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวทีนี้พวกผมจะออกแก๊งเอาไปมาแทน แต่อาวุธคือตอนนี้พี่ยังให้เทรดเข้าแก๊งไหมหรือว่ายังไง
เทรดไม่ได้กูไปถามสภามาแล้วเขาบอกมันไม่ให้เทรดแล้ว เขาบอกว่ามันอยู่แก๊งไม่ถึง2 เดือน
ไม่แต่พี่
ฝากของไว้ที่สภาก็ไม่ได้แล้ว
นั่นแหละพี่ก็ต้อง
มันเลื้อนนะพี่มันมีปัญหากับผมด้วย กับไอคิวไปดึงกลับมาผมก็ไม่รู้ไอคิว
มันคือมันมีปัญหาคือมันคือแบบ ไปแบบไปขายยาแบบชุดไม่เหมือนกันนะพี่ นั่นแหละแล้วมันก็หนีปัญหาไปเลยออกทุกอย่างอะพี่ที่เกี่ยวกับการติดต่อมันอะ
แต่คิวบอกว่ามีประวัติหนีคิวอะ
แจ้งนายกแจ้งพี่ก๊อฟดิ
ผมแจ้งจะแจ้งนายกนะพี่แล้วก็จะแจ้งพี่ก๊อฟแล้วก็เอาออกแกงแล้วก็เอาไปเข้าแทน
เดี๋ยวนะ ไอ้นรสิงห์กับไอ้เข่งมันทักกูมาเมื่อกี้มันทำไมถึงอยากมาเล่นวะเพราะอะไรวะ
นี่ผมไม่รู้นะ
พี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
ไปจ้ารู้ปะ
บ่
ไอ้นรสิงห์กับไอ้เข่งทักมา
รู้อะไรเลย เดี๋ยวนี้ผม
มันบอกว่าเซิร์ฟที่มันเล่นอยู่
เมื่อวานผมพักหนักจัด
จะปิด ผมไม่รู้จะไปเล่นไหน
แต่น้องไอ้ตารอเข้าอยู่นะพี่ เดี๋ยวพี่ลืมผม อยากให้น้องไอ้ตา
หลายเยอะหลายเยอะละหลายคนละน้องกูไม่ได้เข้าสัก
เออน้องพวกน้องๆมึงเข้ามาก่อนเดี๋ยวไอ้เข่งกับไอ้นรสิงห์มาตีคงตีของก็ได้เดี๋ยวสล็อตว่างค่อยเอามันเข้าก็ได้
ได้ไปพี่
ไปก็เข้าสล็อตจริงไง
ไปเข้าตลอดจริง
ไม่คือ
ลองมีชักนม แบคิวอาตู้แล้วก็น้องไอ้ตาสี่คนขาดหนึ่งคน
มันบอกเซิร์ฟที่มันเล่นกำลังจะปิดเชี่ยอะไรก็ไม่รู้
มีเบียร์ไหม
เราต้องเปิด whitelist มันอย่างเดียวเพราะ
มีเบียร์ไหมตามีเบียร์ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้เข่งกับน้องสิงห์เดี๋ยวให้มันรอก็ได้
เบียร์
ไม่ผมหมายถึงไอ้คนนั้นนะพี่ไอ้คนที่มันมีปัญหา
เอามึงบอกพี่ก๊อฟบอกนายกดิ
โอเคงั้น
พี่จำได้ไหมที่มันไปต่อยที่พี่ไปคัดต่อยกับมันอ่ะผมต่อยชนะมันแล้วมันทัดผมต่อยต่อวอร์โซนอ่ะแล้วผมบอกไม่ต่อยอ่ะถ้าต่อยเดิมพันแล้วมันก็ไม่จ่ายผม
เออพวกมึงก็จัดการกันเอาว่ะ
งั้นตามนี้พี่ดิ
เออก็ออกไปเลย
เพราะปัญหาที่เคยเล่นมาก่อนอันนี้ก็คือนัด
ไปแล้วไม่ใช่
มาช้าบ้างหรือว่า
ไม่เป็นไรมาช่างมันช่างมัน
โอเคครับโอเคครับบอส งั้นตามพี่กอบเลยได้ครับ
เอายังไงครับยังไงถ้าตามพี่ก็ได้หรือตกลงกันเองก็ได้ถ้าตกลงกันเองไม่ได้พี่จะตามพี่ไง พี่เกดยืนเถียงไง จะเอาแบบไหนจะตกลงกันเองได้หรือจะเอาของพี่
ตามพี่ก๊อฟเลยได้ครับ
อันนั้นพี่ถ้าตามพี่ตีสองตีสองทุ่มตีสองครับนัดไฟนัดกันเองพี่ไม่สนใจครับแต่หนึ่งวันต้องมีหนึ่งไฟ
ผมให้เขาก็ได้ครับ3 ทุ่มถึงตี 2ก็ได้ครับตามนั้นเลย
โอเค3 ทุ่มตี 2นะตำรวจ0 0พี่ขอย้ำนะครับหลังตี 2ไม่มีการห่อไม่มีการปล้นไม่มีการเคลื่อนย้ายศพนะครับจับได้1เคส1 ล้านนะ สามารถใช้หลักฐาน overlay ได้นะครับย้ำถ้ามีกรณีอย่างนี้นะครับ ก็คือหลังครับ
ขอแทรกนิดนึงนะครับคือตี 2นี่คือมันตีกันได้ไหมครับนอกจากช่วยเพื่อนเราครับ
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าถ้ามีเคสต่อเนื่องสมมุติว่ามีคนห่อตอนตี 1:59เนี่ย
ครับ
หลังตี 2สามารถตีตัดได้แต่ไม่ปล้นไม่อุ้มไม่ห่อไม่เคลื่อนย้ายศพ
แล้วปั๊บล่ะครับ
รับได้ปกติครับ
ปะงั้นไปคุยเรื่องสูตรที่กระลาดกลางกันดีกว่าไม่รู้แก๊งอะไรมาจะมาคุย
ไอ้ข้างหน้ามันอยากเข้าแก๊งอะพี่คุยมันหน่อยดิ
ใคร
ไอ้วะตาเสื้อดำเนี่ย
มึง เห็นไอคิวมันจะไปเอาใครไม่รู้สองคนมึงไปเบรกมันไว้ดีจ้าแล้วก็มึงก็พิจารณาเองโลดทั้งนั้นน่ะ ใครอะใครจะเข้าล่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาวุธอะไรอะ
มี dagger ครับไม้จะขึ้นกำลังขึ้นครับ
โอ้ไอคิวมันจะเอาปืนบอก5 2คนมาเข้าอ่ะมันบอกไม่รู้ใคร
ไอหมีกับไอ โฮปมั้ง ที่มันเคยอยู่แก๊งเรา
เอาไว้ก่อนนะน้อง
เออโอ้ยไว้หลังนี่ค่อยว่ากันเนี่ยถ้าอยากเข้าอ่ะนะ ช่วงฮอตนี่ก็ฮอตเหลือเกินช่วงหาคนเข้านี่ก็หายากเหลือเกินแต่พอเวลาฮอตนี่แม่งมีคนต่อคิวบึมเลยอ่ะตอนเนี้ย
พี่ครับผมขอถามหน่อยพี่ไลเซนเขาจะกลับมาตอนไหน
วันนี้ไม่ทราบเลยครับผมไม่ทราบเลยครับ
ผมเคยไป test อีกรอบนึงอะพี่บอกให้ดัน dagger มาก่อน
อ๋อได้เข้าแน่รอเลยไปดันปากหลามมาอีกเดี๋ยวได้เข้าแน่นอนไม่ขายฝัน
ได้ไม้แล้วเหรอพี่
อ๋อ
ก็ดันเพิ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวรอสล็อตว่างมึงได้เข้ามึงอย่าลดละความพยายามได้เข้าแน่ๆ มาปะ
โอ้ยมันมีไฟอยู่นี่มา
ไปหลาดกลางมาหลาดกลางไปพากูไปเปลี่ยนสีผมดิสีผมกูทำไมมันเป็นอย่างงี้วะพาเปลี่ยนชุดดิ
ดูซีซีนะ
มันจะเอาใครเข้านะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเวทตียังวะเวทตียังวะไปดูเวทดูปะ
แต่กู
โอ้ยตีจบไปแล้ว
เว้นไว้ไงเว้นไว้มึงอะ ถ้ามึงจะเอาน้องมึงเข้า
มันชอบตีกันอยู่ค่ายทหารวันไปส่องมาอยู่ลองไปดูดิ
ก็เก่งไอ้เหี้ย